ลองนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งอยู่ในร้านกาแฟเล็กๆ ในเชียงใหม่ ฟังเรื่องราวของปรีชา ชายชาวไทยวัย 55 ปี ที่เคยเป็นมัคคุเทศก์เต็มไปด้วยพลัง ปรีชาชอบพานักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมวัดที่งดงามและป่าเขียวขจี แต่แล้ววันหนึ่ง เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาไม่เหมือนเดิม ความเหนื่อยล้าที่ผิดปกติ อาการหนักที่ขา และครั้งหนึ่งเขาเกือบเป็นลมขณะกำลังปีนเขาเพื่อชมพระอาทิตย์ตก แพทย์เตือนว่าปรีชาร่างกายของนายกำลังเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือด ถ้าไม่เปลี่ยนวิถีชีวิต นายอาจต้องเผชิญกับผลร้ายแรง เช่น โรคหลอดเลือดสมองหรือหัวใจวาย ปรีชาตกใจ เขานึกถึงครอบครัว การเดินทางที่ยังไม่ได้ไป และช่วงเวลาอันมีค่ากับลูกหลาน แล้วคนที่เคยเต็มไปด้วยพลังอย่างเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์นี้ได้อย่างไร และที่สำคัญกว่านั้น มีวิธีใดบ้างที่จะปกป้องตัวเองได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งยาหรือการควบคุมอาหารที่เข้มงวด
ในวิดีโอวันนี้ เราจะสำรวจผลไม้ 6 ชนิดที่ยอดเยี่ยม ซึ่งสามารถช่วยสลายลิ่มเลือดได้อย่างเป็นธรรมชาติ ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้อย่างราบรื่น และปกป้องสุขภาพหัวใจ นี่ไม่ใช่แค่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่แห้งแล้ง แต่เป็นวิธีปฏิบัติจริงที่นำไปใช้ได้ง่าย ได้รับการวิจัยอย่างรอบคอบ เพื่อให้คุณรู้สึกมั่นใจ และเต็มไปด้วยพลังมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดใดของเส้นทางสุขภาพ คุณเคยคิดหรือไม่ว่าส้มองุ่น หรือแตงโมชิ้นหนึ่ง อาจกลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งของหัวใจคุณ มาค้นหาคำตอบกัน และตอนนี้ลองถามตัวเองว่า ผลไม้ชนิดใดในครัวของฉันที่อาจกำลังปกป้องสุขภาพของฉัน โดยที่ฉันไม่รู้ตัว แชร์คำตอบในช่องคอมเมนต์ เราอยากรู้ความคิดของคุณมาก
ผลไม้ตระกูลส้มวีรบุรุษเงียบที่ปกป้องหัวใจคุณ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังยืนอยู่ในตลาดที่คึกคักในเชียงใหม่ ซึ่งมีส้มสีเหลืองสดใส มะนาวเขียวชอุ่ม และส้มโอสีชมพูหอมหวาน ใครบ้างไม่หลงรักน้ำส้มเย็นชื่นใจ หรือส้มโอหวานฉ่ำ แต่ผลไม้ตระกูลส้มไม่ได้แค่อร่อย มันคือวีรบุรุษเงียบที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนราบรื่นและปกป้องหัวใจคุณ
ผลไม้ตระกูลส้มมีอะไรพิเศษ พวกมันอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ปกป้องหลอดเลือด ที่สำคัญกว่านั้นคือมีฟลาโวนอยด์ เช่นเฮสเพอริดิน และนารินจิน ซึ่งช่วยลดการอักเสบ เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด และป้องกันการจับตัวของเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุของลิ่มเลือด หลังจากอายุ 50 เลือดมักจะหนืดมากขึ้น เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมอง ฟลาโวนอยด์ในผลไม้ตระกูลส้มทำหน้าที่เหมือนน้ำมันหล่อลื่นจากธรรมชาติ ช่วยให้เลือดไหลได้อย่างราบรื่น การวิจัยในวารสารโภชนาการคลินิกแห่งอเมริกาแสดงให้เห็นว่าผู้ที่กินผลไม้ตระกูลส้ม เป็นประจำมีหลอดเลือดที่แข็งแรงกว่า โดยเฉพาะในวัยกลางคน นอกจากนี้ยังช่วยผลิตคอลลาเจน เสริมความแข็งแรงของหลอดเลือด ลดอาการปวดข้อ และเสริมภูมิคุ้มกัน
จะนำผลไม้ตระกูลส้มเข้ามาในชีวิตได้อย่างไร เริ่มต้นวันด้วยน้ำมะนาวอุ่นเพื่อกระตุ้นการย่อยอาหาร เพิ่มชิ้นส้มหรือส้มโอลงในสลัดมื้อกลางวัน ใช้ผิวเลมอนเป็นน้ำจิ้มสำหรับปลาหรือผัก อยากสร้างสรรค์ ลองเก็บเปลือกส้ม อบแห้งและชงเป็นชาเพื่อเพิ่มรสชาติและสารอาหาร ข้อควรระวังหากคุณใช้ยาละลายลิ่มเลือดหรือยาลดคอเลสเตอรอล ถามแพทย์ก่อนกินส้มโอมากๆ เพราะอาจส่งผลต่อการดูดซึมยา คุณเคยคิดหรือไม่ว่าส้มผลเดียวสามารถปกป้องหัวใจคุณได้อย่างทรงพลัง แชร์วิธีที่คุณใช้ผลไม้ตระกูลส้มในช่องคอมเมนต์ ลองท้าทายเล็กๆ สัปดาห์นี้ ลองเพิ่มผลไม้ตระกูลส้มใน3มื้ออาหารและสัมผัสถึงความแตกต่าง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ พร้อมที่จะสำรวจผลไม้ต่อไปหรือยัง ผลไม้เล็กๆ แต่เต็มไปด้วยพลังกำลังรอคุณอยู่ เดาว่าคืออะไร คำตอบอยู่ในส่วนถัดไป
ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อัญมณีเล็กๆ เพื่อสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเดินในสวนที่เชียงราย ซึ่งมีสตรอเบอรี่สีแดงฉ่ำ บลูเบอรี่สีม่วงเข้ม และราสเบอรี่สีดำวาววับซ่อนอยู่ท่ามกลางใบไม้เขียวขจี แค่เห็นก็รู้สึกอยากกินแล้วใช่ไหม แต่ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เล็กๆ เหล่านี้ไม่ใช่แค่ของหวานแสนอร่อย หรือส่วนผสมในชามสมูทตี้ตอนเช้า มันคืออัญมณีจากธรรมชาติที่ช่วยปกป้องหัวใจ และทำให้เลือดไหลเวียนได้อย่างอิสระ
อะไรทำให้ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่พิเศษ ความลับอยู่ที่แอนโธไซยานินะ สารที่ให้สีแดง ม่วง และน้ำเงินอันสดใสของสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ และราสเบอรี่ สารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังนี้ช่วยลดการอักเสบและปกป้องหลอดเลือดจากความเสียหาย ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เลือดจับตัวเป็นลิ่มเมื่อคุณมีอายุมากขึ้น หลังจากอายุ 50 หลอดเลือดมักสูญเสียความยืดหยุ่น แต่แอนโทไซยานินะช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่นมากขึ้นทำให้เลือดไหลได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ยังอุดมไปด้วยวิตามินซีและไฟเบอร์ ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี บำรุงระบบย่อยอาหารให้แข็งแรง และควบคุมการอักเสบในร่างกายให้อยู่ในระดับต่ำ สิ่งที่ยอดเยี่ยมคือผลไม้เล็กๆ เหล่านี้ยังช่วยให้สมองแจ่มใส ลดอาการปวดข้อเพื่อให้คุณเคลื่อนไหวได้สะดวก และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยไฟเบอร์จากธรรมชาติ จะเพลิดเพลินกับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ทุกวันได้อย่างไร โรยบลูเบอร์รี่หรือสตรอเบอรี่ลงในชามข้าวโอ๊ตตอนเช้าเพื่อเริ่มวันใหม่ด้วยพลัง เพิ่มลงในสลัดผักใบเขียวเพื่อรสชาติหวานสดชื่น หรือปั่นเป็นสมูทตี้กับผักโขมและกล้วยเพื่อเครื่องดื่มที่อัดแน่นด้วยสารอาหาร เคล็ดลับเล็กๆ ล้างผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ให้สะอาด และถ้าเป็นไปได้เลือกแบบออร์แกนิกเพื่อหลีกเลี่ยงสารเคมี ไม่มีผลไม้สด ไม่ต้องกังวล ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่แช่แข็งยังคงคุณค่าทางโภชนาการ พร้อมให้คุณเพลิดเพลินตลอดทั้งปี คุณมีเมนูโปรดกับผลไม้ตระกูลเบอร์รี่หรือไม่ แชร์ในช่องคอมเมนต์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกัน ลองท้าทายนี้วันนี้ลองเพิ่มผลไม้ตระกูลเบอร์รี่1กำมือลงในมื้ออาหารและสัมผัสถึงความสดชื่น การกระทำเล็กๆ แต่สามารถเป็นกุญแจสู่หัวใจและร่างกายที่แข็งแรงขึ้น ผลไม้ต่อไปจะเป็นความประหลาดใจจากเขตร้อน หวานฉ่ำและเต็มไปด้วยพลัง คุณคิดว่าคืออะไรมาสำรวจกันในส่วนถัดไป
สับปะรดของขวัญจากเขตร้อนเพื่อเลือดที่แข็งแรง ลองนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งอยู่ริมหาดภูเก็ต เคี้ยวสับปะรดสีเหลืองทอง หวานฉ่ำ น้ำไหลหยด ความรู้สึกสดชื่นนั้นช่างต้านไม่ได้ใช่ไหม แต่สับปะรดไม่ใช่แค่ของหวานจากเขตร้อน มันคือของขวัญจากธรรมชาติที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนและหัวใจแข็งแรงขึ้น
อะไรทำให้สับปะรดพิเศษ ความลับอยู่ที่โบรเมเลน เอนไซม์จากธรรมชาติที่พบมากในแกนและน้ำสับปะรด โบรเมเลนทำหน้าที่เหมือนผู้ทำความสะอาดอัจฉริยะ ช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์เลือดจับตัวกันมากเกินไป ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกที่นำไปสู่ลิ่มเลือดอันตราย เมื่อเราอายุมากขึ้น เลือดมักจะหนืดมากขึ้น เพิ่มความเสี่ยงต่อการอุดตันในหลอดเลือด โบรเมเลนช่วยให้เลือดไหลได้อย่างราบรื่น ลดความเสี่ยงนี้อย่างเป็นธรรมชาตินอกจากนี้สับปะรดยังอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบ ปกป้องหลอดเลือด และสนับสนุนการย่อยอาหาร ซึ่งสำคัญมากเมื่อระบบย่อยอาหารช้าลงตามวัย สับปะรดยังช่วยลดอาการปวดข้อ ให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ตั้งแต่เดินเล่นในสวนสาธารณะไปจนถึงเต้นรำกับเพื่อนๆ
จะนำสับปะรดเข้ามาในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ตัดสับปะรดสดเป็นชิ้นสำหรับเป็นของว่างยามบ่าย หวาน โดยไม่ต้องเติมน้ำตาล เพิ่มสับปะรดลงในสมูทตี้กับกล้วยและน้ำมะพร้าว เพื่อรสชาติเขตร้อน หรือย่างสับปะรดกับไก่หรือกุ้ง เพื่อทำอาหารที่หอมอร่อย เคล็ดลับเล็กๆ สับปะรดมีน้ำตาลจากธรรมชาติ ดังนั้น หากคุณควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ หากคุณมีปัญหาสุขภาพเฉพาะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเพิ่มสับปะรดในอาหาร
คุณชอบรสหวานอมเปรี้ยวของสับปะรดหรือไม่ แชร์เมนูโปรดที่มีสับปะรดในช่องคอมเมนต์ ลองท้าทายนี้วันนี้ลองเพิ่มสับปะรด1ชิ้นลงในมื้ออาหารและสัมผัสถึงความรู้สึกเบาสบาย การกระทำเล็กๆ แต่สามารถเป็นกุญแจสู่สุขภาพที่ยาวนาน ผลไม้ต่อไปจะเป็นเพื่อนที่สดชื่น เต็มไปด้วยน้ำและน่าประหลาดใจ คุณเดาว่าคืออะไรมาสำรวจกันในส่วนถัดไป
แตงโมสดชื่นและทรงพลังเพื่อหลอดเลือด ลองนึกภาพว่าคุณกำลังพักผ่อนยามบ่ายใต้ร่มเงาต้นมะพร้าวในทุ่งที่สุพรรณบุรี เคี้ยวแตงโมชิ้นฉ่ำน้ำหวานเย็น ความรู้สึกสดชื่นนั้นเหมือนขจัดความร้อนได้ใช่ไหม แต่แตงโมไม่ใช่แค่ของว่างแก้กระหาย มันคือเพื่อนที่ทรงพลัง ช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลาย และหัวใจของคุณเบาขึ้น
อะไรทำให้แตงโมพิเศษ ความลับอยู่ที่ซิทรูลีนะ สารจากธรรมชาติที่มีมากในเนื้อและส่วนที่เป็นเปลือกขาวใกล้ผิว ซิทรูลีนช่วยให้ร่างกายผลิตไนตริกออกไซด์มากขึ้น ซึ่งเป็นสารที่ช่วยขยายหลอดเลือด ปรับปรุงการไหลเวียนและลดแรงกดดันต่อหัวใจ เมื่ออายุมากขึ้น หลอดเลือดมักแข็งตัว เพิ่มความเสี่ยงต่อลิ่มเลือดและความดันโลหิตสูง แตงโมทำหน้าที่เหมือนผู้ช่วยที่อ่อนโยน ช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่น เลือดไหลได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้ด้วยปริมาณน้ำกว่า 90% แตงโมช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้น ซึ่งสำคัญมากเพราะการขาดน้ำอาจทำให้เลือดหนืดและอุดตันได้ง่ายขึ้น แตงโมยังช่วยลดความดันโลหิต เสริมสุขภาพหัวใจ และมอบความรู้สึกสดชื่นให้คุณเพลิดเพลินตลอดวัน
จะเพลิดเพลินกับแตงโมทุกวันได้อย่างไร หั่นแตงโมเป็นชิ้นสำหรับเป็นของหวานหรือของว่าง หวานจากธรรมชาติ โดยไม่ต้องเติมน้ำตาล เพิ่มชิ้นแตงโมลงในสลัดกับใบสะระแหน่และชีสเฟต้า เพื่อรสชาติใหม่ หรือปั่นเป็นสมูทตี้เย็นๆ กับใบโหระพา เคล็ดลับเล็กๆ หากคุณต้องเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนบ่อย ควรกินแตงโมตอนเช้าหรือกลางวัน เพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวนการนอน หากคุณควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด กินในปริมาณที่พอเหมาะ เพราะแตงโมมีน้ำตาลจากธรรมชาติ
คุณชอบรสหวานเย็นของแตงโมหรือไม่ แชร์วิธีที่คุณเพลิดเพลินกับแตงโมในช่องคอมเมนต์ ลองท้าทายนี้วันนี้ลองเพิ่มแตงโม1ชิ้นลงในมื้ออาหารและสัมผัสถึงความสดชื่น การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แต่สามารถทำให้หัวใจคุณยิ้มได้ ผลไม้ต่อไปเป็นอัญมณีเล็กๆ หวานฉ่ำและเต็มไปด้วยพลัง คุณเดาว่าคืออะไรมาสำรวจกันในส่วนถัดไป
องุ่นอัญมณีหวานฉ่ำเพื่อหัวใจที่แข็งแกร่ง ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเดินในสวนองุ่นที่หัวหิน ซึ่งมีองุ่นสีแดงฉ่ำและสีม่วงเข้มระยิบระยับใต้แสงแดด แค่หยิบผลหนึ่งแล้วเคี้ยวเบาๆ รสหวานก็กระจายไปทั่ว แต่องุ่นไม่ใช่แค่ของว่างที่สะดวก มันคืออัญมณีจากธรรมชาติที่ปกป้องหัวใจ และทำให้เลือดไหลเวียนได้อย่างราบรื่น
อะไรทำให้องุ่นพิเศษ ความลับอยู่ที่เรสเวอราทรอลสารที่พบมากในเปลือกองุ่น โดยเฉพาะองุ่นแดงและม่วง เรสเวอราทรอลช่วยลดความหนืดของเลือด ป้องกันไม่ให้เซลล์เลือดจับตัวเป็นลิ่ม ซึ่งเป็นอันตรายเมื่อคุณมีอายุมากขึ้น หลังจากอายุ 50 หลอดเลือดมักสูญเสียความยืดหยุ่น เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองหรือหัวใจวาย เรสเวอราทรอลทำหน้าที่เหมือนผู้พิทักษ์ ช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่น เลือดไหลได้อย่างราบรื่นองุ่นยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซี ช่วยลดการอักเสบ ปกป้องหัวใจและสมอง พร้อมสนับสนุนความจำให้คุณแจ่มใส นอกจากนี้ยังให้พลังงานอย่างรวดเร็ว ช่วยให้คุณทำกิจกรรมได้ทั้งวันโดยไม่เหนื่อย
จะเพลิดเพลินกับองุ่นทุกวันได้อย่างไร กินองุ่นสดเป็นของว่าง เพียงล้างให้สะอาดและหยิบมากิน แช่แข็งองุ่นเพื่อทำของหวานเย็นหวานเย็น คล้ายลูกอมจากธรรมชาติ เพิ่มองุ่นลงในสลัดกับผักใบเขียว และวอลนัทเพื่อรสชาติที่ลงตัว เคล็ดลับเล็กๆ องุ่นมีน้ำตาลจากธรรมชาติ ดังนั้น หากคุณควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ควรกินในปริมาณที่พอเหมาะ คู่กับถั่วหรือชีสเพื่อสมดุล หากคุณใช้ยาพิเศษ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อความปลอดภัย คุณชอบรสหวานขององุ่นหรือไม่ แชร์วิธีที่คุณกินองุ่นในช่องคอมเมนต์ ลองท้าทายนี้วันนี้ ลองเพิ่มองุ่นหนึ่งพวงลงในมื้ออาหาร และสัมผัสถึงพลังงานที่สดใหม่ การเลือกเล็กๆ แต่สามารถเป็นเกราะป้องกันหัวใจของคุณ
กีวีผลไม้เล็กๆ พลังยิ่งใหญ่เพื่อหลอดเลือด ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเยี่ยมชมแผงผลไม้ในตลาดกลางคืนเชียงใหม่ ซึ่งมีกีวีสีเขียวสดใสซ่อนอยู่ในเปลือกสีน้ำตาลบางๆ เมื่อผ่าออกมา สีเขียวสว่างและรสเปรี้ยวหวานทำให้คุณตื่นเต้น แต่กีวีไม่ใช่แค่ของว่างที่แปลกใหม่ มันคือวีรบุรุษตัวน้อยที่ปกป้องหลอดเลือด และทำให้หัวใจคุณแข็งแรง
อะไรทำให้กีวีพิเศษ ความลับอยู่ที่วิตามินซีที่มีมากมาย มากกว่าส้มเสียอีก พร้อมด้วยวิตามินเคและไฟเบอร์ สารเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนกองทัพเล็กๆ ลดความหนืดของเลือด และป้องกันการเกิดลิ่มเลือด ซึ่งเป็นอันตรายเมื่อคุณมีอายุมากขึ้น หลังจากอายุ 50 เลือดมักหนืดมากขึ้น เพิ่มความเสี่ยงต่อการอุดตันในหลอดเลือด กีวีช่วยให้เลือดไหลได้อย่างราบรื่น ทำให้หลอดเลือดโล่งอย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ สารต้านอนุมูลอิสระในกีวีช่วยลดการอักเสบ สนับสนุนภูมิคุ้มกันให้คุณป่วยน้อยลง และเพิ่มการย่อยอาหารด้วยเอนไซม์จากธรรมชาติ ทำให้คุณรู้สึกเบาสบาย กีวียังบำรุงสมอง ให้คุณแจ่มใสเพื่อเพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่มีความหมายกับครอบครัว
จะนำกีวีเข้ามาในมื้ออาหารได้อย่างไร ผ่ากีวีครึ่งลูก ใช้ช้อนตักกินเป็นของหวานง่ายๆ เพิ่มชิ้นกีวีลงในสลัดผลไม้หรือสลัดผักใบเขียวเพื่อรสเปรี้ยวสดชื่น ปั่นกีวีกับโยเกิร์ตและกล้วยเพื่อสมูทตี้ที่สดชื่น เคล็ดลับเล็กๆ หากคุณแพ้รสเปรี้ยว เริ่มจากปริมาณน้อยๆ เพื่อปรับตัว หากใช้ยาละลายลิ่มเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนกินกีวีมากๆ คุณชอบรสเปรี้ยวหวานที่เป็นเอกลักษณ์ของกีวีหรือไม่แชร์วิธีที่คุณใช้กีวีในช่องคอมเมนต์ ลองท้าทายนี้วันนี้ ลองเพิ่มกีวี1ลูกในมื้ออาหารและสัมผัสถึงความมีชีวิตชีวา การเลือกเล็กๆ แต่สามารถเป็นกุญแจสู่สุขภาพที่ยั่งยืน ผลไม้ 6 ชนิดที่ยอดเยี่ยมพร้อมให้คุณสำรวจแล้ว อยากรู้วิธีรวมมันเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันหรือไม่ มาค้นหาคำตอบในส่วนสรุป
สรุปใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีทุกวันด้วยผลไม้ 6 ชนิด ลองนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งอยู่ในครัวเล็กๆ ที่บ้าน มองตะกร้าผลไม้ที่เต็มไปด้วยสีสัน ส้มสีเหลืองสดใส สตรอเบอรี่สีแดงฉ่ำ สับปะรดหอมหวาน แตงโมเย็นฉ่ำ องุ่นสีม่วงเข้ม และกีวีสีเขียวสด แค่ผลไม้ไม่กี่ผลต่อวัน แต่พวกมันคือกุญแจทองคำที่ปกป้องหัวใจ รักษาการไหลเวียนของเลือด และช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในช่วงเวลาอันมีค่ากับครอบครัว และเพื่อนๆ จากเรื่องราวของปรีชาในเชียงใหม่ เราเห็นว่าสุขภาพไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือย มันเริ่มต้นจากตัวเลือกเล็กๆ เช่น การเพิ่มชิ้นส้มลงในมื้อเช้า หรือหยิบองุ่นมากินเป็นของว่าง
ผลไม้ 6 ชนิดนี้ส้ม เบอร์รี่ สับปะรด แตงโม องุ่น และกีวีไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังเป็นพันธมิตรที่ทรงพลัง ส้มที่มีฟลาโวนอยด์ช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่น เบอร์รี่ที่มีแอนโธไซยานินปกป้องหัวใจและสมอง สับปะรดที่มีโบรเมเลนป้องกันเลือดจับตัว แตงโมที่มีซิทรูลีนช่วยขยายหลอดเลือด องุ่นที่มีเรสเวอราทรอลทำให้เลือดไหลได้อย่างราบรื่น และกีวีที่มีวิตามินซีและเคลดความเสี่ยงต่อลิ่มเลือด ทั้งหมดนี้สามารถนำเข้ามาในชีวิตได้ง่ายๆ ตั้งแต่สมูทตี้ตอนเช้าไปจนถึงสลัดมื้อกลางวัน ความลับคืออะไร ไม่ต้องรอให้สุขภาพส่งสัญญาณเตือน วันนี้คุณสามารถเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เพื่อให้หัวใจแข็งแรง ร่างกายเต็มไปด้วยพลัง และจิตใจสดชื่นอยู่เสมอ
คุณได้เรียนรู้อะไรจากผลไม้ 6 ชนิดนี้ ชนิดใดที่ทำให้คุณตื่นเต้นที่สุด แชร์ในช่องคอมเมนต์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกัน ลองท้าทายสุดท้ายนี้ในสัปดาห์นี้ ลองรวมผลไม้อย่างน้อย 3 ชนิดเข้ามาในมื้ออาหารประจำวัน แค่น้ำมะนาวอุ่น 1 แก้ว สตรอเบอรี่ 1 กำมือ หรือสับปะรดไม่กี่ชิ้นคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่าง สุขภาพไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นการเดินทางของตัวเลือกเล็ก ๆ ที่มีความหมาย
ขอบคุณที่ร่วมเดินทางในวิดีโอนี้ หากคุณพบว่าเคล็ดลับเหล่านี้มีประโยชน์ กดไลค์แชร์วิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อน หรือสมาชิกในครอบครัวที่อาจต้องการแรงผลักดันเล็กๆ เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น อย่าลืมคอมเมนต์ว่าคุณชอบผลไม้ชนิดใด และสมัครสมาชิกช่อง พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจต่อไป มาทำสิ่งเล็กๆ ร่วมกันเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดี และมีความสุขทุกวัน พบกันในวิดีโอหน้า